สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาสอนเทคนิคการวาดภาพเหมือน part ที่สองนะครับ เรามาเริ่มด้วยการวาดปากนะครับ สร้าง layer ขึ้นมาใหม่อยู่บน layer ของสีผิวนะครับ ซูมภาพ reference ให้ชัดๆเลยนะครับ เลือกสี base ของปากในที่นี้เป็นสีแดงสดนะครับ
เลือกหัวแปรง Medium Airbrush นะครับ
เรามาเริ่มทาสีได้แล้วครับผม ลงสี base เสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนหัวแปรงเป็น Hard Black นะครับ เพื่อที่จะลง detail เลือกสีที่ Reference แล้วก็มาลงสีที่ชิ้นงานของเรานะครับ เป็นจุดๆไปนะครับผม เลือกไปเรื่อยๆ ให้มันละเอียดที่สุดนะครับ
สังเกตดูว่าผมจะเลือกสีที่ยังไม่เข้มสุดนะครับ ผมจะเลือกสีที่อยู่กลางๆ ระหว่างสีที่เข้มสุดกับสีที่จืดที่สุดนะครับ เก็บสีที่เข้มสุดไว้ตัดขอบตอนลง detail แล้วก็เก็บสีที่สว่างสุดไว้ลงไฮไลท์นะครับ กลับมาทำงานที่ layer ของสีผิวนะครับ เก็บรายละเอียดสีผิวตรงมุมปากเลื่อยไปจนถึงโหนกแก้มนะครับผม อย่าลืมเกลี่ยสีให้มัน smooth นะครับ เลือกสีแล้วก็มา shading ที่ตรงใต้ปากนะครับ ตรงคาง เหมือนตอนที่เราลงสีผิวตรงรอบขอบดวงตานะครับ มันจะได้เห็นความชัดขึ้น ความชัดของปากชัดขึ้นนะครับผม กลับมาทำงานที่ layer ของปากนะครับ ใช้ Hard Black เหมือนเดิมครับผม เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆ รอบนี้เราจะลงสีที่สว่างขึ้น เก็บไฮไลท์ตรงปากนะครับผม ที่สำคัญอย่าลืมเกลี่ยสีให้มัน smooth เหมือนกันนะครับ ในส่วนของไฮไลท์ก็เหมือนกันนะครับ เพิ่มระดับความสว่างของสีไปเรื่อยๆครับผม ต่อไปเราจะมาลงสีเส้นผมนะครับ เริ่มต้นในการสร้าง layer ขึ้นมาใหม่ อยู่บนสุดเลยนะครับ สีผมของต้นแบบออกมามันจะมีสีดำ สีน้ำตาล น้ำตาลแดง สีแดง แล้วก็สีแดงอ่อนนะครับ ผมเลือกสีน้ำตาลแดงมาเป็นสี base นะครับผม ใช้หัวแปรง Medium Air Brush เหมือนเดิมนะครับ ลงสี base ลงไปเลยครับผม อย่าลืมเช็ค layer ในการทำงานของเรานะครับ ลงสี base เสร็จ เราก็มาเปลี่ยนหัวแปรงเป็น Hair Brush นะครับผม ถ้าใครที่ไม่มีหัวแปรงนี้เราก็สามารถใช้หัวแปรง เส้นผมแบบอื่นในแอปพลิเคชันได้เลยนะครับผม ผมเลือกสีแดงที่อ่อนขึ้นมานะครับผม ทำเป็นเส้นผมแล้วก็สลับกับลงสีดำหรือน้ำตาลเข้ม ให้เป็นเงานะครับ ค่อยๆลงสีใจเย็นๆไปทีละส่วนทีละส่วนครับ สลับกันไปสลับกันมาครับผม เราไม่จำเป็นต้องลงเส้นผมให้ทั่วให้ทับกับสีเบสที่เราลงไว้นะครับ เพราะว่าสีเบสที่เราลงไปนั้นจะกลายเป็นเงาอีกระดับหนึ่งของเส้นผมที่เรา ระบายสีครับ ใจเย็นๆ ค่อยๆขีดค่อยๆเขียนไปครับผม จริงๆแล้วเราสามารถแบ่ง layer กันระหว่างสี base ของเส้นผมกับการลงเส้นผมนะครับ แต่ในที่นี้ผมใช้เป็น layer เดียวกันเลย ใจเย็นๆ ค่อยๆเก็บรายละเอียดเส้นผมไปเรื่อยๆครับ ไปครับ ไปต่อกัน เลือกสีแดงที่จืดขึ้นมาอีกหนึ่งระดับครับ จริงๆแล้วเราควรแยก layer กันระหว่างสีแดงแต่ละสีนะครับ เช่น สี base ก็อีก layer หนึ่ง สีแดงที่จืดขึ้นมาจากสี base ก็อีก layer หนึ่ง และสีแดงที่จืดที่สุดก็อีก layer หนึ่ง เวลามันผิดพลาดมาจะได้แก้ไขง่ายครับ ลงในส่วนของไฮไลท์ที่สว่างที่สุดของเส้นผมครับ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนหัวแปรงนะครับ เป็น Detail Brush ครับผม ใช้ Detail Brush เพื่อเก็บรายละเอียดเป็นเส้นๆไปเลยนะครับผม ใส่รายละเอียดผมที่ยุ่งๆด้วยนะครับผม เส้นผมที่ชี้โดชี้เดเส้นผมที่ชี้โดชี้เดไม่จำเป็นต้องเหมือนต้นแบบก็ได้นะครับ แล้วแต่จินตนาการของเราเลย วกกลับมาทำงานที่ layer ของสีผิวนะครับ เลือกหัวแปรง Hard Black Brush เหมือนเดิมนะครับ เราจะมา shading เก็บรายละเอียดสีผิวตรงแถวแถวหน้าผากนะครับผม สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากที่รับชม เดี๋ยวมีต่อคลิปที่สามนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ